ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ หนูชื่อนางสาวนุธิดายะสาอุนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ มีตำแหน่งก็คือเป็นผู้จัดการร้าน แล้วก็เป็นบาริสต้าของร้าน The earth cafe ค่ะ ที่มาของร้านนะคะก็คือตามคอนเซปต์ของร้านเลยนะคะ ก็คือ The earth cafe เราได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติก็คือทำให้รู้สึกสงบเป็นธรรมชาติอบอุ่นนะคะ ก็คือจะใช้สีที่เป็นโทนสีขาวให้ลูกค้าแบบได้นั่งแบบสบายๆในร้านนะคะ ร้านนี้ก็คือเปิดมา 3 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนจะเป็นร้านสีดำค่ะ แล้วก็รีโนเวทใหม่มาเป็นร้านสีขาวแบบ earth tone ค่ะ แล้วก็ที่ร้านของเราเนี่ยจะมี 2 โซนก็คือโซนด้านล่างจะเป็นแบบสไตล์ earth tone นะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็น green tone ค่ะ เพื่อที่จะจัดประชุมก็ได้ แล้วก็นั่งกินอาหารเป็นกลุ่มก็ได้ค่ะ ผลตอบรับหลังจากที่รีโนเวทร้านนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย จะเป็นลูกค้าที่ทำงานราชการค่ะ แล้วก็ 90% ลูกค้าจะมาใช้บริการซ้ำค่ะ จุดเด่นของร้านเราก็จะเป็นในเรื่องของอาหารซะส่วนใหญ่ค่ะอ๋อเมนูที่แนะนำจากทางร้านเลยนะคะ ถ้าอาหารจะเป็นข้าวผัดน้ำพริกนรกทะเลไข่หมึกอะค่ะ ก็จะมีที่นี่แค่ที่เดียวเลยค่ะ เราจะเอาข้าวเนี้ยไปผสมกับน้ำพริก แล้วก็เอาทะเลไปคลุกกับน้ำพริกอีกที ซึ่งน้ำพริกก็คือเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีไข่หมึกปุอีกด้านบนค่ะ กินกับผักสดค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวอินทผลัมนมสดค่ะ ก็คือในช่วงรอมฎอนเนี้ยเราแนะนำเมนูนี้ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าด้วยมุสลิมก็คือถ้าเป็นอินทผลัมแบบสดๆ เราจะไม่ค่อยกินกันเหมือนหนูอะค่ะ มันจะหวานโดดอะค่ะ แล้วก็เราก็จะมาปั่นเป็นน้ำเพื่อให้แบบกินง่ายขึ้นนะคะ เมนูที่เป็น signature อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของหวานนะคะ ก็จะแนะนำเป็นไอติมกะทิผักชีถั่วตัดอะค่ะก็คือเอากะทิที่เราทำ homemade เนี่ยค่ะมาผสมกับผักชี ก็คือจะได้รสชาติแปลกๆ แต่ว่าแบบอร่อยอะค่ะ ซึ่งเป็น signature ของร้านเลยอะค่ะ ก็คือแบบมีที่นี่แค่ที่เดียวด้วยค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่แนะนำมากๆเลยค่ะ เราจะเอากะทิเนี่ยโดดมากกว่าผักชีอะค่ะ เพราะว่าผักชีจะมีกลิ่นแรงใช่ไหมคะในความคิดของทุกคน แต่ว่าพอใส่ลงไปในไอติมเนี้ยเราจะใช้ปริมาณที่พอดีไม่มากจนเกินไป แล้วก็เรา top ด้วยถั่วตัดบดด้วยอะค่ะ มันจะทำให้กลมกลืนแล้วก็เข้ากันดีเลยค่ะ ปกติร้านของเราจะเปิดประมาณ 10 ครึ่งจนถึง 2 ทุ่มค่ะ แต่ว่าช่วงรอมฎอนเนี้ยเราจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ เพราะว่าแบบจะขยายเวลาเพื่อให้ลูกค้าได้มาเปิดบวชที่ร้านด้วยค่ะ แล้วก็เราจะจัดเซตเมนูที่เป็นเฉพาะของเดือนรอมฎอนเลยค่ะ ก็คือจะมีทานเฉพาะ 2 ท่านนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นกับข้าวค่ะ เป็นข้าว 2 จาน แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งของ appetizer จะเป็นยำไข่มะตูมค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขายดีของร้านด้วยเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นถุงทองค่ะ homemade ซึ่งทางร้านก็ทำเองด้วยค่ะ มีห้องละหมาดบริการค่ะ แล้วก็ที่จอดรถก็คือข้างๆร้านเลยค่ะ ก็คือแบบสะดวกสบายมากค่ะ มีที่จอดล้นหลามมากเลยค่ะ หน้าร้านก็จอดได้ค่ะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่มันจะมาเปิดบวชที่ร้านก็สามารถโทรมาจองจากทางร้านได้ก่อนค่ะ แล้วก็สามารถโทรมาสั่งจากที่ร้านโดยตรงให้ร้านไปส่งก็ได้ค่ะ ทานกลับบ้านก็จะมีบริการ Delivery Grab นะคะ แล้วก็ที่ร้านของเรานะคะ จะมีบริการทำข้าวกล่องด้วยนะคะ มีประสบการณ์มากกว่า 30,000 กล่องนะคะ ด้วยช่วงโควิด เราทำข้าวกล่องแบบให้ผู้ติดโควิดเป็นหมื่นๆกล่องเลยค่ะ ก็คือสามารถสั่งเป็นข้าวกล่องได้เช่นกันค่ะ ก็คือรับบริการเช่นกันค่ะ ถ้าจองจากทางร้านสามารถเข้าทางแฟนเพจจะเป็น IG ก็ได้ค่ะ Line Official ก็ได้ แล้วก็แฟนเพจจาก Facebook ก็ได้ค่ะ ชื่อ The Earth Cafe ค่ะ ร้าน The Earth Cafe ของเรานะคะ จะตั้งอยู่เส้นทางหลังมอนะคะ ซอยภูเขาทอง สามารถมาได้จากประตูหลังมอ ก็คือมาตรงก็จะเห็นร้านป้ายใหญ่ ๆ สีขาวเลยค่ะ อีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถมาได้นะคะ ก็คือจะเป็นเส้นทางหลังมอ ปั๊มปตทนะคะ วงเวียนเลี้ยวซ้ายมานะคะ จะเจอร้านแรกเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ปัตตานีหรือว่าละแวกใกล้เคียงก็อยากเชิญชวนให้เข้ามาลิ้มลองร้าน The Earth Cafe ได้เลยนะคะ หรือว่าผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่ก็เช่นกันนะคะ